วันนี้เรามาร้องแครอลลิ่งกันนะครับ ตอนนี้อยู่บนรถเมล์นะครับ อันนี้เป็นทีมขาดทีมไล่ลำอยู่ Red on you I to Lord I hear my love for your faithfulness to me คนไม่สวยค่ะ อันนี้ก็กำลังทำของขวัญอย่างสุดยอด You never let me go.
ที่มันจะมีสามคนแล้วก็ ตึงตึงตึง ไม่เห็นเรา
ยังไม่มา
ไม่หรือเปล่าจะทำได้ไหม วันนี้ได้ข่าววันนี้เป็นอ๋อใช่ค่ะ เดี๋ยวจะมาคุยว่าจะได้
เราพระเจ้าตรงนี้ด้วย
ถ่ายน้องแบงค์ ถ่ายข้างหน้าหน่อยถ่ายน้อง
ฮาเลลูยา
จ๋า
เราเพลงกันฮาเลลูยาไม่แค่นี้เหรอ คนเราเป็นไหม
ยิ้มไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดก่อนหยุดก่อน
ฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังร้องแครอลลิ่งไม่จบ
ไปทำอะไรมา หน้าเทา
ยิ้มยิ้ม ส่งกลับมาด้วย ยิ้มส่งกลับมาด้วย
ดูที่คางดีมีรอยต่อของสองสี โอเคแคลอรี่ก็รู้ค่อยเก่งแล้วเพราะเก่งโดยเฉพาะ